Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu maṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
เอ็ม ขยม เดี๋ยว
ครับ รถเตรียมเลย กาแฟหอนะครับ ครับ ตามครับ เดี๋ยวครับ นะครับ นะครับ ผมห่อนครับ ไอ้บิ๊ก อันพระครูเป็นปากใส่รถ
เดี๋ยวติดได้ที่แรกเนาะ ที่แรกเป็นวัดใต้นะครับ
วัดใต้แรกเนาะ
ที่แรก เดี๋ยวผมให้ดู
วัดใต้นี่
เอา วัดใต้ วัดใต้สีเขียวครับ
สีเขียว ตัวนี้นะ
สีเขียว
วัดเหนืออย่าง
อันนี้วัดใต้ครับ
นี่วัดใต้
วัดใต้ตีตอนแรก เขาเริ่มได้แต่ตอนนี้เลยนะพี่
ครับ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนเชิญท่านอธิการ ท่านผู้บริหารได้พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนสักเกิ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเฮาทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมสถานที่ในการขอขมารดน้ำดำหัวเนื่องในโอกาสปีใหม่แหมกำนึ่งนะครับ สำหรับทางกลุ่มแม่บ้านก็ขอเรียนเชิญนะครับ ช่วยกันจัดแต่งครัวดาทั้งหลาย อาหารการกินเนาะ สำหรับช่วงพิธีขอขมารดน้ำดำหัวเนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าหน่วยงานทุกๆ ท่านนะครับ ได้เป็นตัวแทนของบุคลากรในการนำเครื่องสุมาหื้อกับท่านคณาจารย์อาวุโสและท่านอธิการบดีนะครับ แหมสักกำนึ่ง แหมสักกึ่งชั่วโมง เรียนเชิญพวกท่านนะครับ พร้อมกันในบริเวณแห่งนี้ใหม่นะครับ ช่วงเวลานี้ทาง สโมสรอาจารย์เจ้าหน้าที่พร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ทางสำนักพัฒน์จะได้จัดเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ สำหรับบุคลากรแม่ญิงนะครับ ขอความกรุณาช่วยกั๋นนะครับ ในก๋านจัดแต่งเครื่องครัว ในก๋านจัดแต่งอาหารก๋านกิ๋นตี้เฮาจะได้บริก๋านหมู่เฮาเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นั้นนะครับ เฮาทำเพื่อหมู่เฮากู้ๆ คนนะครับ บ่ใจ้ว่าเปิ้นสมาชิกทำกั๋นอยู่ เฮาก็หนีไปพักผ่อนกั๋นเหียก็บ่ใจ้นะครับ จ้วยกั๋นนะครับ ไหนๆ ก็เฮาได้ร่วมไม้ร่วมมือกั๋นจัดกิจกรรมกั๋นครั้งนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้บริหารและก็คณาจารย์อาวุโสนะครับ ก็เรียนเชิญพักผ่อนต๋ามอัธยาศัยก่อนสักกึ่งชั่วโมงนะครับ สัก 10 โมงหรือ 10 โมง 15 ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านในบริเวณแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงเวลานี้เรียนเชิญคณะกรรมการ เรียนเชิญหมู่เฮาจ้วยกั๋นจัดแต่งจัดตาเก้าอี้นะครับ จ้วยกั๋นยกจ้วยกั๋นวางนะครับ สำหรับอาหารก๋านกิ๋นก็จ้วยกั๋นนะครับ เพราะว่าหมู่เฮาได้จัดเพื่อหมู่เฮาทั้งนั้นนะครับ บ่ได้เป๋นคนอื่นคนไก๋กั๋นตี้ไหนนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ